สวัสดีครับ ครับจากไหนนะครับ อ๋อสปข4ครับท่าน มีอะไรรับใช้ครับ อะไรนะครับ เหรอครับ ประมาณกี่คนครับ50คนเหรอครับ วันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ เขาจะเดินทางมาด้วยวิธีอะไรฮะ ประมาณกี่โมงครับ รับทราบครับเดี๋ยวผมจะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการต่อไปครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับผอ
โหลว่าไงหัวหน้าติ
คือเมื่อกี้ผมได้รับแจ้งจากทางสปข4นะครับว่าตอนเนี้ยมีมวลชนกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ตรงหัวสนามบินนะครับ เขารวมตัวกัน จะมาชุมนุมกันที่สนามบินในวันพรุ่งนี้ครับ
เอาเหรอ
ครับ
จะมีคนมาชุมนุมเหรอ
ครับ ประมาณ50คนครับ
ยอด50คนเลยเหรอ
เห็นว่าจะเป็นเรื่องไอ้ที่ว่าเขาเคยมาร้องเรียน ว่าสนามบินเนี่ยมีการฝึกบินเสียงดังในตอนกลางคืนนะครับ
โอเคครับรับทราบครับหัวหน้าติครับขอบคุณครับ แจ้งหัวหน้ากลุ่มงานทุกกลุ่มงานจาก01ขอเชิญประชุมที่ห้องประชุมอาคารที่พักผู้โดยสารเวลานี้ครับ
โทรจากท่าอากาศยานหัวหินนะคะ เมื่อสักครู่สนามบินได้รับแจ้งจากสปข4ว่าเวลานี้มีมวลชนกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงท่าอากาศยานหัวหิน ที่ได้รับผลกระทบจากกิจกรรมการบินและเคยได้ร้องเรียนมาหลายครั้งแล้ว แต่ไม่ได้รับการแก้ไข ได้รวมตัวกันจำนวนหนึ่งจากข่าวเบื้องต้นคาดว่าประมาณไม่น้อยกว่า 50 คนกำลังเดินทางมาชุมนุมเรียกร้องที่ท่าอากาศยานหัวหิน โดยวิธีการเดินเท้า คาดว่าเวลาประมาณ 11 นาฬิกาจะมาถึงหน้าประตูทางเข้าสนามบิน ขอรับการสนับสนุนและเรียนเชิญหัวหน้าหรือกลุ่ม ผู้แทนหน่วยงานเข้าประจำศูนย์ปฏิบัติฉุกเฉิน EOC ค่ะ
งานมาว่ามี ผู้ชุมนุมจะมาชุมนุมประท้วงปิด ประตูทางเข้าหน้าสนามบินนะครับ ในส่วนของ
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วเราได้ทำการประสานหน่วยงานข้างเคียงเพื่อเตรียมความพร้อม เรียบร้อยนะครับแต่วันนี้ผมได้ไปดูตอนเช้าแล้วหนึ่งรอบ ก็พบว่าเขายังมีการเคลื่อนไหวจริงๆ
ของสนามมานะครับ หัวหน้าบริหารไฟครับโทรประสานหน่วยงานที่ ขอความสนับสนุนนะครับตามแผนเผชิญเหตุที่ทางท่าอากาศยานได้บอกไว้ครับ
ผน.ปปทรับทราบค่ะ
งาน มา ประจำที่ EOC เวลานี้นะครับ ครับจากได้รับรายงานมาว่ามีการ มีความไม่พอใจในส่วนของ มีเที่ยวบินจำนวนมากในช่วงกลางคืนทำให้เกิดความรำคาญนะครับ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทำไมคนเยอะจัง
แล้วญาติเรามาแล้วจะอยู่ตรงไหนอ่ะเข้ายังไงเราจะกลับบ้านยังไง เฮ้ยเราไปถามสายการบินดีกว่าปะ
เข้าไปถามดีกว่า
เจ้าหน้าที่การบินดีกว่า
เข้าไปถาม
จะทำยังไง มีญาติ
เลขทะเบียนรถ
รอลี5800เป็นป้ายแดง ใช่ครับเขาเข้าไม่ได้ติดอยู่ข้างนอกนู่นไง
ใช่แล้วจะเข้ายังไงอ่ะมีทางอื่นไหมคะ
โอเค
เร็วๆหน่อยหนู
เมื่อกี้ได้รับการประสานงานจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่จุดรับของประตู7นะครับ มีเจ้าหน้าที่แจ้งว่า รปภ.ของท่าอากาศยานไม่อนุญาตให้รถในจะต้องเข้า
บ้าน หัวหินได้รับผลกระทบจากสภาวะการเสียง จากท่าอากาศยานหัวหินเพราะว่า กลางคืนกลางวันไม่บินทำไมต้องมาบินกลางคืนพวกเราไม่ได้นอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเกิดสุขภาพทางกายเสียป่วย วันนี้เราเลยจะมาเรียกร้องความยุติธรรมจากท่าอากาศยานหัวหิน เราไม่เอา
ตอนนี้ผู้ชุมนุม เดินทางมาใกล้ถึงสนามบินแล้วครับ ช่วยลาดตระเวนบริเวณหน้าประตูด้วยครับ
และแจ้งให้ทางสื่อทราบครับ เที่ยวบินจำนวนมากในช่วงกลางคืนทำให้เกิดความรำคาญนะครับ ก็เลยได้จัดสื่อมวลชนมา เชิญครับ
จุดที่125ประตู1ช่วยลาดตระเวนบริเวณหน้าประตูด้วยครับ
ไปที่ จุดที่มีผู้ต้องสงสัยนะครับช่วยแจ้งจุดพิกัดแล้วก็
หน่วย EOD ได้เข้าไปพื้นที่
แล้วนะครับ
ผู้ชุมนุมนะคะที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ เข้าร่วมเจรจากับทาง ท่าอากาศยานหัวหินนะคะโดยที่ มีเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายบ้านเมืองนะคะเข้าร่วมในการเจรจาด้วยท่าอากาศยานหัวหินนะคะ
แต่ถ้าเป็นไปแบบว่าไม่ต้องถึง2 ทุ่มเลยได้ไหมครับเพราะว่าสักร่นถึงแค่5 โมงแต่ว่ายืดระยะเวลาที่มัน
ในช่วงนี้นะคะอยู่ประท้วงบริเวณสนามบินนะคะก็จะเป็นกลุ่ม นะคะกลุ่มมวลชนนะคะที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงท่าอากาศยานหัวหินนะคะที่ได้รับผลกระทบจากกิจกรรม
ว่ากลางคืนบินยังไงแต่ความเดือดร้อนของพี่ค่ะการ์ตูนเข้าใจดีว่ามันก็ไม่สบายใจลูกหลานเราเพื่อดูว่ามันจะโอเคไหมแต่ถ้าสุดท้ายอ่ะมันไม่ได้จริงๆอ่ะการ์ตูนขออนุญาตเข้าไปพบผู้แทนอาจจะขอชื่อนามสกุลคุณพี่ contact ไว้ก่อนว่าขอพบผู้แทนผู้ชุมนุมค่ะต้องขอโทษจริงๆค่ะคุณพี่แต่อาจจะว่าลดช่วงเวลา
เหตุการณ์ที่มีการชุมนุมประท้วงนะครับบริเวณด้านหน้า อากาศยานท่าอากาศยานหัวหินนะครับประตูทางเข้าด้านหน้านะครับจากผู้ ชุมนุมที่ในพื้นที่นะครับ
โดยที่ผู้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน3นายนะครับ เกิดบาดเจ็บนะครับ และในส่วนของท่าอากาศยานหัวหินได้ประสานโรงพยาบาลหัวหินนะครับและโรงพยาบาลชะอำนะครับ
ประชาชนทุกท่านนะคะ ดิฉันตัวแทนจากสถาบันการบินพลเรือนค่ะวันนี้ก็จะมาขอชี้แจงในส่วนของข้อเจรจาที่ได้ตกลงกับทางชุมชนที่ได้ทำการเรียกร้องไปนะคะ
สามารถกระทำได้นะครับไม่มีข้อห้ามแต่มีกฎหมายรองรับนะครับในส่วนของพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะปี 2558 ที่ออกมานะครับ